กล้วยหยุ่ยๆ peanut butter มันๆหวานๆ เป็นอะไรที่เข้ากันมั้ง แต่เราจะไม่ซื้ออีก รีวิวผลไม้เคลือบช็อกโกแลตที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ เริ่มกันที่ตัวดังนะคะ กลิ่นดาร์กช็อกโกแลตออกเลย อ๋อ ลูกมันเล็กมากอะก็คือเอาราสเบอร์รี่อะมาเคลือบ white chocolate แล้วก็เคลือบข้างนอกด้วยดาร์กช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งก็เปรี้ยวๆหน่อยๆค่ะ อร่อยดีแต่ก็ไม่ว้าว สตรอเบอรี่เนี่ยจะเป็น white กับ milk chocolate นะคะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มาก ได้สตรอเบอรี่แค่ครึ่งลูกไม่เต็มลูกนะคะ เดี๋ยวก่อน milk chocolate ปะทะ white chocolate หวานเจี๊ยบ ดีนะ สตรอเบอรี่เปรี้ยว ส่วนตัวชอบราสเบอรี่มากกว่า กล้วยเคลือบ peanut butter กับดาร์กช็อกโกแลต หอมมาก ได้กล้วยแบบสไลด์มานะคะ ไม่ได้ทั้งตอน ยุยๆ มันๆ หวานๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางเรา สับปะรดเคลือบ white chocolate แล้วก็มะพร้าว หอมมาก หอมที่สุดในสี่ถุงเลย หอมหวานอร่อยสดชื่น จากที่ลองมาทั้งหมดแล้วนะคะ ชอบสองตัวนี้ที่สุด ราสเบอร์รี่เคลือบ white chocolate กับดาร์กช็อกโกแลต โอเค อร่อย สับปะรดเคลือบ coconut กับ white chocolate อร่อย สตรอเบอรี่เคลือบ white chocolate กับ milk chocolate พอกินได้ กล้วย peanut butter ดาร์กช็อกโกแลต ไม่กินดีกว่า